สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะจ้ากับช่องกาฬสินธุ์อินอิตาลีจ้าเฮาก็มื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่วงเข้าครัวไปกับสาวกาฬสินธุ์อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า แล้วมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์เนาะมีเมนูเนาะจ้ามาแนะนำพี่น้องแล้วจ้าอ่าซึ่งเป็นเมนูที่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเนาะจ้าเนาะ ยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้จ้าพี่น้องจ้าพลาดบ่ได้เลยจ้ากับเมนูนี้จ้าเมนูต้มจืดเต้าหู้หมูสับจ้าแล้วสาวกาฬสินธุ์ก็มีสาหร่ายแล้วก็ผักกาดขาวมาใส่นำเนาะเด้อเนาะ เอาละจ้ะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวัตถุดิบที่สาวกาฬสินธุ์เนาะจ้ะได้เตรียมไว้สำหรับเมนูนี้กันเลยจ้าไปจ้า เอาละจ้าและตรงนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบที่สาวกาฬสินธุ์เตรียมไว้นั่นเองจ้าไปเบิ่งอย่างแรกกันเลยนะจ้าเนาะอ่าอันนี้ก็คือหมูสับจ้ะพี่น้องอ่าสาวกาฬสินธุ์ก็ได้ทำการหมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะมีสูตรและวิธีการหมักก็ ง่ายๆจ้ะพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ก็ใส่อ่ากระเทียมเนาะจ้ากระเทียมสับ พริกไทย อ่าซอสปรุงรสแล้วก็เป็นน้ำมันหอยนะจ๊ะเนาะหรือว่าผู้ใดมีสูตรของเจ้าของก็สามารถไปอ่าหมักใส่สูตรของเจ้าของเลยได้เนาะได้เลยเนาะจ๊ะเนาะ อ่าต่อมาจ้าตรงนี้เป็นสาหร่ายนั่นเองจ้ะพี่น้อง แล้วนี่ก็แครอทจ้าเพิ่มสีสันให้สวยงามเนาะจ้ะเนาะ แล้วตัวนี้จ้าก็เป็นเต้าหู้จ้ะพี่น้องเต้าหู้ไข่อ่ามาทางนี้จะเป็นอ่าผักกาดขาวนั่นเองจ้าแล้วสองอย่างนี้ก็คือมีขึ้นฉ่ายแล้วก็หอมแดงจ้าสาวกาฬสินธุ์ก็ได้หั่นเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็กระเทียมเจียวนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้าเอาละจ้าสำหรับวัตถุดิบเนาะจ้าเนาะสาวกาฬสินธุ์ก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะนี่ พร้อมใส่นั่นเองจ้ะพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานั่นเองจ้าเอาละจ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการทำได้เลยจ้าไปจ้า เอาละจ้านี่เอ่อนี่ก็คือน้ำซุปที่สาวกาฬสินธุ์ก็ได้เตรียมไว้สักพักเนาะจ้าเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอีกตามเคยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มจากอันแรกที่เฮาสิเอา อ่าลงในหม้อเป็นอันดับแรกกันเลยนะจ๊ะเนาะอ่านั่นก็คือหมูนะจ๊ะ สำหรับหมูนี่สาวกาฬสินธุ์ปั้นให้มันเป็นรูปทรงแบบเอ่อกลมแบนเนาะจ้ะเนาะเพื่อว่าหมูเฮาสิได้สุกง่ายเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิเอาหมูลงไปใส่ก่อนจ้ะ อ่า เอาคือติดบ่ที่นี่อ๋อเทโลดเนาะพี่น้อง มันเอาซ้อนน้อยตักมันเป็นการเสียเวลา เทลงทีเดียวแบบนี้โลดจ้าจวดจาดฟาดบึ้มลงไปโลด อืม นี่เอา บ่เบิด ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอาไป กันมาใส่ซ้อนตักนี่สาวกาฬสินธุ์ว่าผู้ละมื้ออื่นเฮาจั่งได้กิน อ่าแล้วจ้านี่จ้า อ่าอันแรกขั้นตอนแรกนี่อ่าหมูเรียบร้อย อันต่อมาจ้าตามเคย นี่จ้าแครอทจ้า วิธีเก่าเทบึ้มอ่าโอเคจ้า นี่เนาะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็สิปล่อยให้อ่าน้ำน้ำซุปตรงนี้เดือดไปก่อนเนาะพี่น้องเพื่อให้หมูแล้วก็แครอทเฮานี่เนาะจ้าสุกมาเล็กน้อยก่อนเนาะ เพราะว่าไอ้แครอทเนาะจ้าเขาเป็นผักที่เนื้อแข็งเนาะเราก็เลยต้องเอาลงไปก่อนนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งว่า อันต่อไปที่สิเอาลงหม้อเป็นอิหยังจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า เนาะจ้าตอนนี้หมูกับแครอทของเราก็รู้สึกว่าสิเริ่มสุกแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเราสิมาใส่ผักชนิดต่อไปกันเด้อจ้าเอาละจ้านี่ก็คือ ผักกาดขาวจ้าไปจ้าบึ้ม นี่ ง่ายๆจ้า ต้มจืดสไตล์สาวกาฬสินธุ์จ้า เอาคน ทุลักทุเลแหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้อั่น ถ่ายผู้เดียวเฮ็ดเองจับกล้องเองจ้าแฟนบ่อยู่ พลิกอัน กล้องทางเที่ยเวลาเอาของลงหม้อจั่งซี้ จักนั้นกล้องไปอยู่จออยู่ไสหันมาอีกเที่ยเอาพู้นเลยหม้อไปพู้นแล้วก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ทั้งสิให้แนมหน้าจอทั้งสิให้แนมหม้อเนาะ มันสิจักสิจั่งใดเอาคักๆ เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักนิดนึงเดี๋ยวเราสิมาทำการปรุงเลยเนาะจ้า อ่าตอนนี้ก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราสิมาทำการปรุงเนาะจ้ะเนาะปรุงรสด้วยนี่จ้าซอส ปรุงรสฝาเขียวเนาะจ้ะเนาะใส่ไปเล็กน้อยเนาะอ่าประมาณนี้สักหนึ่งช้อนชากำลังดี อ่าจ้ะแล้วก็ตามด้วย อืมน้ำปลาจ้ะนี่ก็ประมาณ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันจ้ะใส่หลายมันสิกลายเป็น อ่าต้มจับฉ่ายไปพี่น้องมันสิว่าเป็นต้มจืดจ้ะ มันสิเข้ม คันขาดเราเติมได้เนาะจ้ะเนาะถ้ามันเข้มมากมันเปลี่ยนมันปรับยากพี่น้อง เอาคนกันจ้ะ นี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิเป็นต้มจืดที่เรา คาดหวังแล้วพี่น้อง มันสิเป็นไอ้สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้หั่นนะ ว่า ใส่ได้ใส่ได้พี่น้องปุ่นนะ สวยงาม นี่ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้ว ก่อนที่เราสิปิดไฟพี่น้องจ๋าพอใกล้สิสุก พอเราสิปิดไฟเราก็สิเอาเต้าหู้กับสาหร่ายของเราลงไปใส่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้เดือดสักพักเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีที่เราสิเอาไอ้นี่จ้ะเต้าหู้เรากับอันอิหยังก่อนล่ะสาหร่ายลงพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้าผักกาดขาวของเราก็เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราสิมาเอาเต้าหู้แล้วก็สาหร่ายลงก็เป็นอันเสร็จจ้าพี่น้องจ้าเอ่อต้มจืดเฮามื้อนี้เนาะจ้ามาจ้าใส่เต้าหู้ลงไปก่อนจ้าปึ๊บนี่อย่าคนหลายพี่น้องเดี๋ยวเต้าหู้เพิ่นเละเฮาก็สิบ่คนคิดว่าเนาะเฮาก็สิปล่อยคนบ่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวสิลองเบิ่งก่อนจ้าว่าสิคนได้บ่เนาะย้านเต้าหู้เละจ้าเอาว่าอยู่ไฟขึ้นน้ำบ่เดือดเบาไฟอื้อฉีกแล้วก็เอาลงประมาณนี้จ้าเดี๋ยวใช่ล่ะโอ้มันยากมันทุลักทุเลแท้เนาะใส่อีกก่อนมักสาหร่ายพี่น้องเอาใส่หลายๆนี่จ้าหน้าตาต้มจืดเฮาตรงคอนเซปต์เป๊ะแกงจืดเต้าหู้หมูสับใส่สาหร่ายแล้วก็ผักกาดขาวพี่น้องเวอร์วังเอาประมาณนี้จ้าโอ้ปล่อยเดือดพี่น้องเฮาบ่ต้องไปคนหลายมันเต้าหู้มันสิเละเนาะพี่น้องเนาะเอาละจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้นี่ต้มจืดเฮาก็เป็นอันเสร็จเนาะจ้าเนาะหน้าตาสวยงามจ้ารสชาติก็โอเคใส่ได้เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่สาวกาฬสินธุ์ตักใส่ถ้วยโรยด้วยต้นหอมขึ้นฉ่ายแล้วก็กระเทียมเจียวเนาะจ้าว่าสิสวยงามขนาดใดจ้าจังมาติดตามต่อไปจ้าจ้านี่ก็คือหน้าตาของต้มจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่ายอ่าผักกาดขาวของเฮาในมื้อนี้เนาะจ้าเนาะเป็นจั่งใดจ้าสวยงามบ่พี่น้องนี่จ้าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้เลยจ้าพี่น้องจ้าแบบนี้เลยเนาะเอาล่ะจ้าสำหรับผู้ใดที่มักเนาะพี่น้องเนาะสามารถนำไปเฮ็ดให้น้องๆหนูๆหรือว่าคนในครอบครัวทานได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าเป็นจั่งใดจ้าพี่น้องสำหรับเมนูต้มจืดมื้อนี้มักบ่ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
นี่เนาะจ้า
Subscribe ให้ช่องกาฬสินธุ์อินอิตาลีแหน่เด้อจ้าเพื่อจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งอะจ้าพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อหน้าเนาะจ้าสาวกาฬสินธุ์จะมีเมนูอิหยังมา นำเสนอพี่น้องหรือว่ามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันอีกเนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็ ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าอยู่นำกันไปแบบนี้เด้อซอยสนับสนุนจักหน่อยจ้าเพราะว่าก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปแบบใดเนาะมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันเนาะจ้าจ้าเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนาะ เอาล่ะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องไปกินข้าวก่อนจ้าเดี๋ยวต้มจืดเฮาสิเย็นจ้าคันสิอุ่น มันสิอุ่นดูหลายผักก็สิเละเต้าหู้ก็สิเละไปจ้าก็สิกลายเป็นเอ่อ เอ่อต้มจับฉ่ายจนได้จ้ะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้จ้าเดี๋ยวไปกินข้าวแลงนำกันเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีจ้า